สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ninja Sakura Channel นะครับ วันนี้เราจะไปบุกยากุซ่ากัน นะครับ ยากุซ่าที่นี่เลย ผมสู้คนเดียวมันคงจะไม่ไหวนะครับ มันต้องนี่นะครับ
เราต้องแต่งเป็นชุด
นี่เลย
ต้องมีหวีนะคะ หวีที่ตะไบเล็บไหมคะ
ผมยกมัน มาทั้งอำเภอเลย
หรือว่าตะไบเล็บหรือว่าหวีผมก็ได้
นี่นะครับ ผมพามาตั้งเยอะเลย
ก็ตะไบแล้วนี่คะ
เยอะมาก
หมายถึงนี่เหรอ
นี่ จะ แหลกเลยนะครับ นี่คือกองทัพของผมนะครับ กองทัพของผม
ค้ากลับบ้านด้วยค่ะ
จะเยอะนะครับ
อ๋อพ่อเป็นคุณ
ผมจะพาไปสู้กับโมโมกัมมี่ยากุซ่ากันนะครับ
พ่อค้าต้องเป็นพ่อค้าเล็บอะ พ่อค้าพ่อค้าร้านเสริมสวยได้ไหม
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยนะครับ
พ่อนั่งพ่อนั่งยืดพ่อนั่ง
ตอนนี้เราเข้ามาข้างในครับกับกองทัพอันนี้นะครับ ผมจะเปิดโหมดศัตรูแล้วนะครับ สาม สอง หนึ่ง ไป มาแล้ว มาแล้ว มันมาแล้ว โอ้โห มันยิงใส่ผมก่อนเลย โอ้โห ตำรวจช่วยกันสู้อยู่ โอ้ย อ้า โอ้โห ตายกันอันนี้เลย เทคออฟฟิศช่วยด้วย
น้ำมันเย็นมากเลย
ผมจัดการทหารพวกนี้ให้ อืม ทหารพวกนี้
ค่ะ
โอ้ย นี่ฉันผิดตรงไหน ไอ้เทคออฟฟิศ
วันนี้ก็น่ากินเยอะเลย
ฉันผิดตรงไหน โอ้ย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เราไม่ได้เอาอะไรมาเลยทุกคน
โอเคเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านค้านะ ร้าน
เทคออฟฟิศ
โอเค ร้านค้าตรงนั้นแหละที่เรา
โอ้ย
โอเค บ๊ายบายแล้วค่อยเจอกันไม่ทำคนเดียว รักเลย
โอ้ย ผมจะตายแล้ว
อืม
ผมไม่มีอะไรกินเลย
โอเค ลูกคนเดียวปะบ๊ายบาย โทรหาเพื่อนคนอื่นด้วยนะ
คนนี้
บอกว่าให้ บอกว่าหัวหน้าบอกว่าให้ บอกด้วยนะว่าหัวหน้า ให้ไป ไปที่เราเคยพบกันตลอดอะ ที่เราเคยพบกันนะ
โอ้ยโอ้ยผมจะตายแล้ว
โอเคบ๊ายบาย
โอ้ตอนนี้ผมจะตายแล้ว
อย่าลืมล่ะ
เราต้อง
อย่าลืมบ๊ายบาย
นอนฟักฟื้นก่อน การนอนช่วยในการเพิ่มเลือดนะครับทุกคน โอ้โห มากันเต็มเลย
เสร็จยัง
เพื่อนๆผมเป็นไงบ้างเนี่ย
เป็นไร
ทิกฟิตมาเลย
อ๋อไม่ถามด้วยแหละว่า ว่าครูหาใครเมื่อกี้
ผมขอตัวนอนสักพักก่อนนะครับ
โทรหา